มีใครเคยได้ยินเรื่องของผีแม่ม่ายบ้างไหมคะ ด้วยความที่แม่ของเราเป็นคนอีสาน ทำให้เราเคยได้ยินเรื่องของผีแม่ม่ายมาตั้งแต่เด็กๆ ผีแม่ม่ายมักจะตามหาผู้ชายในโลกคนเป็นเพื่อนำไปอยู่กินด้วย เช่นชอบผู้ชายที่ยังไม่ได้แต่งงานเป็นพิเศษ และชายใดที่ถูกวิญญาณเลือกแล้ว คนผู้นั้นจะถูกพบเป็นศพคาที่ในวันต่อมา โดยไม่มีแม้แต่บาดแผลใดๆ ตำนานเกี่ยวกับดวงวิญญาณสตรีที่ตามหาชายหนุ่มมาสมสู่ พบเห็นได้ในหลายพื้นที่ในโลก ไม่ว่าจะเป็นเอเชียใต้ ยุโรปตะวันออก หรือแม้แต่แอฟริกาตะวันตก และหนึ่งในตำนานที่มีชื่อเสียงใกล้เคียงกับเรื่องผีแม่ม่ายในไทยมากที่สุด ก็คือตำนานนาเลบา เป็นตำนานทางตอนใต้ของรัฐกรณาฏกะประเทศอินเดีย นาเลบาเป็นคำภาษากันนาทะ มีความหมายว่า มาพรุ่งนี้ ตำนานนาเลบาโด่งดังไปทั่วประเทศอินเดีย เมื่อถูกนำมาเป็นภาพยนตร์สยองขวัญปนตลกภาษาฮินดี ในค.ศ. 2018 นำแสดงโดยราชกุมาร ราว ตอนนั้นเองที่ชาวบ้านท้องถิ่นต่างๆ ในประเทศอินเดียต่างออกมาพูดว่า แท้จริงแล้วตำนานวิญญาณเจ้าสาวหญิงม่ายในอินเดีย ไม่ใช่แค่ในกรณาฏกะเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ตำนานนาเลบาในรัฐกรณาฏกะกลับมีความพิเศษกว่าเรื่องเล่าอื่นๆที่ผ่านมา เนื่องจากต้นกำเนิดตำนานดังกล่าว ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับสตรีที่ตายแต่อย่างเดียว ทว่ากลับมีความเชื่อโบราณที่ถูกหลงลืมไปตามกาลเวลาด้วย เรื่องมีอยู่ว่า ชาวบ้านในรัฐกรณาฏกะใต้เชื่อว่า ตำนานนาเลบาเกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณเจ้าสาวที่กำลังจะแต่งงาน แต่มีเหตุให้ต้องพลัดพรากกับเจ้าสาว และเสียชีวิตก่อนจะได้ครองคู่ บ้างก็ว่านางเสียชีวิตหลังแต่งงานได้ไม่นาน ทำให้วิญญาณรู้สึกเปล่าเปลี่ยว และโหยหาชายหนุ่มที่จะมาเป็นเจ้าบ่าวด้วย ดังนั้นวิญญาณสตรีจะล่องลอยไปตามบ้านต่างๆ ยามค่ำคืน เคาะประตูบ้านสามครั้ง หากชายใดเผลอขานรับ ชายผู้นั้นจะหายตัวไปอย่างลึกลับในคืนนั้น และไม่มีใครพบเห็นอีกเลย แต่อีกตำนานหนึ่ง เราต้องขอพาทุกคนย้อนไปในสมัยโบราณก่อน เนื่องจากพื้นที่กรณาฏกะตั้งแต่เบงกาลูรูไปจนถึงไมซอร์เกิดการระบาดอย่างหนักของโรคฝีดาษในคริสตศตวรรษที่ 18 และในยุคนั้นเป็นยุคที่การแพทย์สมัยใหม่ยังไม่มีประสิทธิภาพ การรักษาแบบตะวันตกไม่ได้เข้าถึงชาวบ้านตามชนบท การบูชาเทพหรือเทพีที่ตนศรัทธาจึงเป็นทางออกเดียวที่ผู้คนสิ้นหวัง คนในอินเดียใต้จึงบูชาพระแม่มารี หรือที่เรียกว่า มารีอัมมา ในภาษากนาทะ หรือมารีอัมมัน ในภาษาทมิฬ ซึ่งเราจะขอเรียกสั้นๆว่าพระแม่มารีอัมมานะคะ มารีอัมมาเป็นปางหนึ่งของพระแม่ปารวตี เป็นเทพีแห่งโรคระบาด ผู้คนบูชาเพื่อไม่ให้ตนเองและคนในครอบครัวติดโรคร้ายแรงเหล่านั้น เราขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึง ชาวอินเดียจะมีความเชื่อมากๆ เกี่ยวกับการนับถือเทพ เทพี และนอกเหนือจากการนับถือเทพเทพีแล้ว จะมีการเชื่อเกี่ยวกับการไหว้เทพีหรือเทพตามเทศกาลต่างๆของแต่ละพระองค์ด้วย ในกรณาฏกะใต้ การบูชามารีอัมมาที่ใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นในเดือนจิตติไร ซึ่งถือเป็นเดือนแรกของปีตามปฏิทินทมิฬ หากเปรียบเทียบกับปฏิทินสากลจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนมีนาคมไปจนถึงต้นเมษายน ซึ่งในเดือนนี้เองก็มีการฉลองเทศกาลปีใหม่ที่เรียกว่าอูกาดีด้วยเช่นกันนะคะ ปกติแล้วเทศกาลใหญ่ของชาวฮินดู อย่างเช่น วันมหาศิวราตรี เป็นเทศกาลในศาสนาฮินดูที่เฉลิมฉลองพระศิวะที่พระองค์ได้ทรงสมรสกับพระแม่ปารวตี ถือเป็นเทศกาลสำคัญหนึ่งในศาสนาฮินดู และเทศกาลอูกาดี เปรียบเสมือนเป็นปีใหม่ของคนอินเดียนะคะ เทศกาลนี้จะมีการเฉลิมฉลองด้วยการสวดมนต์ งานเลี้ยง แล้วก็แลกเปลี่ยนของขวัญ ซึ่งสองเทศกาลนี้ มหาศิวราตรีแล้วก็อูกาดีจะอยู่ห่างกันราวๆประมาณ 1 เดือนนะคะ ซึ่งในช่วงเวลาที่ห่างกันราวๆ 1 เดือนนี้ เป็นช่วงเวลาที่พระแม่มารีอัมมาจะเดินทางเยี่ยมเยียนผู้ศรัทธาตามบ้านต่างๆ ทว่าเนื่องจากว่าเป็นเทพีแห่งโรคระบาด มารีอัมมาจึงไม่เป็นที่ต้อนรับของบางบ้านมากนัก ชาวบ้านกรณาฏกะใต้หวาดกลัวการมาเยือนของพระแม่มารีอัมมามาก พวกเขาเชื่อว่าถ้าพระแม่มาเคาะประตูเรียก และหากผู้ใดโดยเฉพาะเด็กๆขานรับ มารีอัมมาจะนำโรคภัยมาสู่คนผู้นั้นทันที ด้วยความหวาดกลัวนี้เอง สตรีในบ้านจึงเขียนข้อความบนพื้นหน้าบ้านไว้ว่า มารีอัมมา นาเลบา ซึ่งแปลว่า พระแม่มารี โปรดมาพรุ่งนี้ โดยมีความเชื่อว่าหากพระแม่มารีอัมมาเห็นข้อความดังกล่าว จะมีความรู้สึกอับอายเพราะว่าไม่เป็นที่ต้อนรับ และจะกลับมาวันพรุ่งนี้เพื่ออ่านข้อความซ้ำ ถ้าตามความคิดเห็นของเรานะ เหมือนกับการไหว้ราหูเพื่อขอร้องไม่ให้ราหูส่งผลเคราะห์หรือว่าอะไรที่ไม่ดีกับตัวเรา แต่อีกใจหนึ่งถามว่าอยากให้ท่านมาไหม ถ้าเลือกได้ก็ไม่ได้อยากให้ท่านมาอะไรประมาณนั้นนะคะ อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้มารีอัมมาเป็นที่เคารพบูชาในกรณาฏกะใต้ มาจนเป็นส่วนหนึ่งของตำนานนาเลบา การบูชาเทพีแห่งโรคระบาด ไม่ได้ปรากฏแค่ในกรณาฏกะหรืออินเดียใต้เท่านั้น ทว่าในอินเดียเหนือก็มีการบูชาปางหนึ่งของพระแม่ปารวตีที่เรียกว่าสีตลาเช่นกัน แม้ว่าเทพีทั้งสองจะไม่ได้ถูกกล่าวถึงในพระเวท แต่ทั้งมารีอัมมาและสีตลามาตาก็มีบทบาทสำคัญในวิถีชีวิตของชาวอินเดียตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่มีผู้ใดทราบแน่ชัดว่าการมาเยือนของพระแม่มารีอัมมาและวิญญาณเจ้าสาว ถูกหลอมรวมเป็นเรื่องเดียวกันตั้งแต่เมื่อใด แต่ทว่าตำนานนาเลบาในกรณาฏกะใต้เพิ่งเป็นที่รู้จักในครึ่งศตวรรษที่ 20 เท่านั้น แต่การเขียนอ้อนวอนเทพีให้กลับมาในวันพรุ่งนี้มีก่อนหน้านั้นมาก่อนแล้วนะคะ การมาเยือนของวิญญาณสตรีหญิงม่ายและเทพีมีหลายสิ่งที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกัน แต่วิญญาณสตรีต้องการตัวชายหนุ่ม ในขณะที่มารีอัมมาสามารถเผยแพร่โรคร้ายให้กับทุกคนได้ด้วย โดยเฉพาะเด็กๆ สันนิษฐานว่าการเสียชีวิตของเจ้าสาวเกิดขึ้นในชุมชนใดชุมชนหนึ่งในกรณาฏกะใต้ ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวแรงอาฆาตของวิญญาณ และได้ใช้วิธีดั้งเดิมที่บรรพบุรุษเคยใช้ในการลวงกับพระแม่มารีอัมมา เพื่อทำให้สมาชิกทุกคนในบ้านปลอดภัย ทำให้ในที่สุดก็ได้กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปในหมู่บ้านจนถึงปัจจุบัน ในปัจจุบันความกลัวเกี่ยวกับนาเลบาค่อยๆเลือนหายไปจากประเทศอินเดียแล้วนะคะ จากที่เราหาข้อมูลมา แต่ว่าก็ยังมีบ้านบางหลังอยู่ที่เขาจะเขียนคำว่านาเลบาไว้ด้วย และสถานที่บางแห่งในอินเดียก็ยังถือว่าวันที่ 1 เมษายนของทุกปีเป็นวันของนาเลบาอีกด้วยค่ะ เรื่องตำนานนาเลบา ผีแม่ม่ายแห่งอินเดีย เรานำมาจาก www.museumsiam.org นะคะ ผู้เขียนเป็นคุณกฤษณรัตน์ รัตนพงษ์พิญโย หากว่าใครสนใจตามไปอ่านที่เว็บ สามารถอ่านได้ที่ลิงก์ที่เรา Subscribe ไว้นะคะ